บรรยากาศในช่วงค่ำๆแลงๆ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกหนึ่งวิถีชีวิตของคนติดลำห้วยสั่นแล้ว มาลุ้นกันพี่น้องบาดที่นี่ ยกแล้ว ยกแล้ว เอา จักแม่นอีหยังล่ะ เต็มสะดุ้งเพิ่นน่ะโลด เอา มันมีอยู่ เทิงกุ้ง เทิงปลาขาว
เทิงกุ้ง เทิงปลาขาว
เทิงกุ้ง เทิงปลาขาว เพิ่นบอกว่า นี่แหละวิถีชีวิตการหาอยู่หากิน ค่ำมามันจะถืกกุ้ง ว่าซั่น เพิ่นบอกว่า บรรยากาศงามๆ ในช่วงแลงๆ ฝั่งทางนี้น้ำท่วม ข้าวเขาเจ้าตายเบิด
ตายคักตายแน่ติ
เพิ่นบอกว่าตายคักตายแน่ว่าซั่น ตายจนมีแต่น้ำ เพิ่นบอกว่าตายคักจนสนุกตึกปลาว่าซั่น แวะมาเบิ่งวิถีชีวิตของการทำมาหากิน ช่วงค่ำๆ พี่น้องเอ้ย เขาจะบอกว่ากุ้งมันติด กุ้งมันถืกว่าซั่น กุ้งมันถืกสะดุ้ง ติดสะดุ้ง พาเบิ่งบรรยากาศแบบนี้ล่ะ เขาเจ้าก็ดำนาหว่านข้าวไว้เบิดเด้ทางนี้ แต่ว่าเป็นหยังมันคือเป็นจั่งซี้วะติ น้ำมันท่วม พี่น้องเอ้ย น้ำท่วม
การเข้มถืกหลายนี่
การหาอยู่หากิน ใส่
พี่เพิ่นถ่ายมา ถ่ายมา
ป๊าดโธ่
บ่พุ่น
หลายอยู่ หลายอยู่ ถืกหลายอยู่ เอ้า แบบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ออกกล้องเลยดิ
เพิ่นว่าได้ออกกล้องแล้วซั่น เข้าไปติดตามได้ครับ เซียง คันแทนาเด้อครับ ช่องยูทูบเด้อ โอ้ งามอีหลีพี่น้อง
เซียง คันแทนา
งามอีหลีเด้บรรยากาศ
เลือกเลย
กล้องผู้ขายอยากมั่วแหน่จักหน่อยหนึ่งเด้อ มันเป็นจั่งใดบุ
คุณแม่ตีถือว่าละกำโคโพอยู่
เบิ่งอีก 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 เริ่มยกแล้ว
หลายก็สร้างแม่นตัวเบิ่ง
พอได้บายได้กำมือดอกพี่น้องเอ้ย ก็เป็นลักษณะแบบนี้ล่ะ วิถีชีวิตการหาอยู่หากิน ในช่วงค่ำๆ ในช่วงแลงๆ
มีให้มันถืกไป ถืกไปกวง
เขาเจ้าฮ้องใส่กันแซวๆ ถืกไป ถืกไป ว่าซั่น มันถืกแล้ว มันกำลังค่ำ กุ้งกำลังเข้าสะดุ้งแล้ว ว่าซั่น เพิ่นบอกว่า เขาเจ้าแตกบ้านมายกสะดุ้งคักเด้มื้อนี้ มาหาอยู่หากิน เป็นจั่งซี้ล่ะ วิถีชีวิตการหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย เอาส่ำนี้แล้วพี่น้องเนาะ เอาบรรยากาศกับการหาอยู่หากิน เขาเจ้ามายกกุ้งเด้นี่ เขาเจ้ามายกกุ้ง ค่ำมาจั่งซี้เขาเจ้าจะยกกุ้ง ถ้าปลาซิวถืกเขาเจ้าก็เอาคือเก่า การหาอยู่หากินในช่วงค่ำๆ แลงๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ บรรยากาศงามอีหลี อ่ะ ให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะ บ๊ายบาย ในคลิปนี้ สวัสดีครับ เอาให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะ ผู้ข้าไปแล้ว สวัสดีครับ